สุขสันต์วันพ่อกับเคล็ดลับดูแลผิวสำหรับคนสูงวัย ขออวยพรก่อนนะคะ ขอให้คุณพ่อทุกท่านทุกครอบครัว มีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรง มีสุขภาพดีทั้งกายใจนะคะสำหรับวันนี้มาหัวข้อนี้เลยสำหรับคนสูงวัย เนื่องจากว่าแต่ละบ้านก็จะมีทั้งคุณพ่อและคุณแม่ด้วย เกดเองก็เช่นกันนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาเล่าเคล็ดลับดีๆค่ะ ในการดูแลผิว ถ้าในวัย เจ็ดสิบ บวกเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง สำหรับคุณพ่อนะคะ ส่วนมากผู้ชายมักจะมีผิวที่มันกว่าผู้หญิง สิ่งที่เกดเห็นก็คือจะผลิตน้ำมันออกมาค่อนข้างจะเยอะมากๆ ผิวหน้ามันอ่า แล้วก็จะมีความรู้สึกว่าถ้าวัยที่ เจ็ดสิบ บวกขึ้นไป ระคายเคืองง่ายค่ะ เขาจะคัน มีผื่นคันขึ้นง่ายๆ ทีนี้สิ่งที่คุณพ่อขาดไม่ได้เลยนะคะ ชอบมากๆกับ KETHY ก็คือการใช้สบู่สมุนไพรแฮนด์เมดว่านนางคำจาก KETHY อันนี้เลยนะคะ ก้อนนี้เลย ก็จะอยู่ในรูปแบบเป็นก้อน ไม่มีสารซัลเฟต ไม่มีสารเพิ่มฟอง ล้างหน้าเสร็จไม่แห้งตึงค่ะ สิ่งที่จะได้ก็คือจะชะล้างไขมันส่วนเกินออกไป แต่ไม่ได้ทำให้ผิวแห้ง ไม่ได้ทำให้ผิวตึง และก็ช่วยลดอาการ อ่า เรื่องของผื่นคัน ฆ่าเชื้อแบคทีเรียด้วย สิ่งที่จะได้นะคะ อาการผื่นคันเม็ดๆต่างๆก็จะดีขึ้น หรือใช้กับตัวก็ได้ ถ้าตัวเราเนี่ยมี อ่า อย่างแพ้ยุง แพ้แมลง มีผื่นคันขึ้น ตัวสมุนไพรตัวนี้จะช่วยได้นะคะ สบู่ก้อนนี้ไม่มีสารซัลเฟต ข้อดีคือไม่ทำให้ผิวแห้งตึงค่ะ ส่วนสมุนไพรที่อยู่ในนี้นะคะ ก็จะมีว่านนางคำ ไพลลิ้นทะเลและน้ำผึ้ง ที่ช่วยลดสิวลดฝ้าได้ด้วย ก็จะมีผิวหน้าที่ขาวกระจ่างใสขึ้น เหมาะมากๆสำหรับผู้ชาย เพราะผู้ชายเนี่ยเวลาจะเลือกใช้ เขาก็จะมักจะดูแลเรื่องของความสะอาดก่อน คุณพ่อก็เลยชอบมากๆเลยนะคะ กับสบู่ก้อนนี้ ก้อนละ แปดสิบ บาทเท่านั้น สนใจก็ทักได้เลยนะคะ ส่วนถ้าเป็นวัยสูง สูงวัยผู้หญิง อ่า คุณแม่เกดนะคะ เจ็ดสิบ บวก ผิวก็จะไม่เหมือนผู้ชายค่ะ ก็จะมีปัญหาในเรื่องของผิวแห้ง ผิวที่ค่อนข้างจะมีริ้วรอยเพิ่มมากขึ้นละฝ้ากระจุดด่างดำ แล้วก็มีความหมองคล้ำเพิ่มขึ้นมา เพราะฮอร์โมนค่ะ อ่า ผู้หญิงเราพอเข้าวัยทอง วัยที่หมดประจำเดือนไปแล้ว ผิวจะไม่เปล่งปลั่ง ไม่สดใสเหมือนตอนสาวๆ ฝ้ากระจุดด่างดำจะขึ้นง่ายมากๆ ถ้าโดนแสง ยู วี อยู่บ่อยๆนะคะ ทีนี้คุณแม่ชอบอะไร ก็คือคุณแม่เกดเนี่ยก็จะต้องทาบำรุงอยู่แล้วล่ะ เวลาทาบำรุง เขาจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบออกกิจกรรมกลางแจ้ง ออกกำลังกายบ้างไปข้างนอกบ้าง สิ่งที่จะทาไม่อยากได้แบบเหนียวเหนอะหนะหรือว่าระคายเคืองผิว เพราะว่าเป็นคนที่ขี้ร้อน <laughs> สิ่งที่ถูกใจคุณแม่เลยนะคะ ก็คือเซรั่มขวดนี้เลย ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ก็จะช่วยในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยเติมน้ำให้ผิวด้วย ปัญหาผิวแห้งกร้านก็จะดีขึ้น และยังมี Wrinkle Fill ก็คือมีไฮยาลูรอนด้วย เติมคอลลาเจนให้กับผิว เพิ่มความกระชับความยืดหยุ่นให้กับผิวเรา แล้วก็ยังมีอะลาโทอิน วิตามิน บี สาม บี ห้า ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้น ช่วยลดอาการแสบแดงเวลาออกแดด อันนี้ก็คือถูกใจเลย ตัวเซรั่มนะคะ จะซึมไวมากๆ ทาปุ๊บฟึบเลย ซึมเข้าบำรุงถึงผิวชั้นใน ทาได้ทั้งเช้าเย็น เช้าทาบางๆ ตามด้วยกันแดด ตอนเย็นหลังล้างหน้าให้ทาเซรั่ม รอบแรกทั่วใบหน้า รอบสองทาซ้ำจุดที่มีฝ้ามีกระ อีกตัวหนึ่งที่เป็นไอเทมขาดไม่ได้ คุณแม่ก็ชอบเช่นกัน เพราะกันแดดเราก็จะเน้นย้ำเลยว่า คือเกราะคุ้มกันผิวเรา ถ้าไม่อยากเป็นฝ้าเพิ่ม ไม่อยากจะแก่เพิ่มก็ต้องทากันแดด แล้วตัวนี้ล่ะค่ะ ต้องบอกว่าหลายครั้งที่คุณแม่ไม่ชอบความเหนอะหนะ ก็จะหายากมากๆกับการทากันแดด ที่มันเหนียวๆหนึบๆเนี่ยเขาก็จะไม่ชอบ ยิ่ง เอส พี เอฟ สูงๆ ก็จะได้ความหนึบความเหนียวมาด้วย แต่ตัวนี้ไม่ใช่ค่ะ ตอบโจทย์มากๆสำหรับคนที่ไม่ชอบความมันเหนียวเหนอะหนะ ก็ต้องตัวนี้เลย บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวก ที่กันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม ทาทับเมคอัพระหว่างวันได้ และเข้าได้ทุกสีผิว อันนี้ก็คือจะสะดวกมากๆ สำหรับคนที่ไม่อยากจะมานั่งเทียบสี ทาเข้าไปมันจะวอกไหม มันจะคล้ำไปไหม ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เนื้อ บี บี ตรงนี้เข้าได้ทุกสีผิวพอทาเข้าไปปุ๊บจะกลืนเลย ซึมไวเกลี่ยง่ายเข้าสีผิวเรา และให้ความออร่ากระจ่างใสด้วย ตัวนี้ในขนาดใหญ่บึ้มนะคะ หนึ่งร้อย กรัม ทาได้ทั้งหน้าและตัว ตัวนี้ก็เป็นอีกไอเทมสุด love เลยของคุณแม่เกดเช่นกัน เพราะว่าในวัยที่อยากจะแต่งหน้าอ่อนๆละ เพราะว่าเขาก็ไม่อยากจะยุ่งยากในการเมคอัพเยอะแยะก็อยากจะสวยจบในหลอดเดียว ถือว่าตอบโจทย์เลย เพราะเป็น โฟร์ อิน วัน นะคะ เป็นทั้งบำรุง กันแดด ห้าสิบ เท่า เมคอัพเบส หน้าใส และรองพื้นเกรดพรีเมียม โดยกันแดดตัวนี้ทาหลังเซรั่มขวดนี้นะคะ พอใช้เซรั่มเสร็จปุ๊บ ก็ทาตามด้วยกันแดดเลย นี่เลยค่ะ เป็นเคล็ดลับดีๆ ที่เราจะดูแลผู้สูงวัย หรือว่าผู้ใหญ่ในบ้านได้ ให้แฮปปี้กับผิวนะคะ แล้วก็มีผิวที่สวยเนียนใสปลอดภัยไร้สาร ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY ค่ะ และส่งความรักนะคะ ส่งความสุขให้ทุกบ้านด้วยทุกคนด้วย หรือแม้แต่คุณพ่อของลูกนะคะ ก็เช่นกันคุณพ่อของลูกอย่างที่บ้านของของเกดเนี่ยก็คือคุณสามีอายุห้าสิบแล้วเช่นกัน ก็ดูแลกัน ให้ความรักบอกรักอ่ากอดบอกรักพูดคำดีๆ เป็นกำลังใจให้กัน ก็จะทำให้ความรักเรายืนยาว แล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ มอบตรงนี้ให้ทุกคนด้วยกันค่ะ เช่นกัน บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณค่ะ